ต้มจืดนะจ๊ะ วันนี้ไข่กับต้มจืดค่ะ อยากกินอยากกินไม่รู้เป็นยังไงนะคะ Thank you so much thank you around the world นะคะ วันนี้ไม่ได้ไร้นานนะคะ ไร้พอประมาณ ก็ จะได้ทานข้าวกันสองคนแม่ลูกนะจ๊ะ คุณพ่อไม่อยู่ค่ะ Welcome to eat together นะจ๊ะ มาค่ะก็ตักข้าวให้ทานนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะเอาเข้า <laughs> เอายกหม้อมาเลย เดี๋ยวจะยก เดี๋ยวจะเอาเข้า ไมโครเวฟนะคะ เพราะว่าข้าวไม่ร้อนนะจ๊ะ Welcome to eat together นะจ๊ะ Welcome Fry egg with hot dog นะคะ Hot dog and mushroom นะคะ You can cooking easy easy นะจ๊ะ Easy for cooking and easy and uh, very delicious นะคะ Welcome to eat together จ้า Super and fry egg with hot dog นะจ๊ะ อันนี้ก็ใส่คืนไว้ก่อนนะจ๊ะ กินกันสองคนแม่ลูกค่ะวันนี้ Thank you so much thank you around the world เดี๋ยวจดชื่อก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ พี่สุกาย พี่สารพีมาทำงาน เอ้ยว่า พี่ทำงานต่อนะคะ ค่ะค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณกระท่อมพินแคนนะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์ลงแล้วพี่พิมพ์กินข้าวอิ่มแล้วจะไปตามนะคะ เพราะว่า พรุ่งนี้พี่พิมพ์ไม่ได้ทำงานค่ะ ก็เลย อ่า ตามเพื่อนๆได้นะจ๊ะ Thank you so much thank you around the world welcome to eat together นะจ๊ะ And uh, today have fry egg meat hot dog นะคะ and uh, super soybean super นะคะ soybean ต้มยะต้มจืดถั่วงอกนะคะ ต้มจืดถั่วงอก very very delicious นะคะ อร่อยมากๆนะคะ Thank you so much thank you around the world not no forget click love and like to me together นะจ๊ะ Thank you Welcome to eat together จ้า ข้าวสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่พิมพ์จะแบ่งให้คุณลูกน้อยหนึ่งนะคะ เพราะว่านางก็จะกินด้วยนะจ๊ะ โอ้ย มาค่ะวันนี้ก็ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ ก็ มี fry egg นะจ๊ะ fry egg and super นะคะ คุณลูกกินข้าวเก่งเหมือนกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นางไปโรงเรียนแล้วก็ที่โรงเรียนจะมีกิจกรรมทำให้นางหิวค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราไปนั่งกินที่โต๊ะกันเลยนะจ๊ะ Thank you so much thank you around the world นะคะ Thank you for watching my channel Welcome to eat together นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปนั่งกินข้าวกันค่ะ พี่พิมพ์ก็จะยกไปไว้ที่โต๊ะก่อนนะจ๊ะ <laughs> มาจ้ะ มาจ้ะ ที่เดิมที่เดิม <laughs> มีปลาด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์เปิดไฟก่อนนะเงียบนี่จ้า ปรับแสงนิดนึงให้สีขาวนะคะ จะได้มองเห็นสะอาดตาดีค่ะ Thank you so much thank you around the world ค่ะเด็กมาม่าเสร็จแล้วนะจ๊ะ มาค่ะ วันนี้อาหารอร่อยอร่อยนะจ๊ะ ต้มจืด แล้วก็ไส้เอ่อไส้พะนะ ทอดไข่ค่ะ ไข่ทอดไข่ทอด สวัสดีทุกบ้านจ้า ขอบคุณมากค่ะพี่สุกาย มาทานข้าวด้วยกันเร็วมาจ้ามาจ้าหนูก็มาทางนี้สิ
Ja, ich will nur.
ไปตักตรงนู้น
Ich will doch nur.
ก็ตักตรงนู้นได้ ตรงนู้นตรงนู้น
Dung, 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 dung.
มาจ้า Welcome to eat together นะจ๊ะ อันนี้ต้มจืดนะจ๊ะ ก็ yes I say bye bye ขอกินข้าวก่อนนะคะ Thank you so much thank you around the world นะคะ bye bye ค่ะ